สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป .4 นะครับวันนี้มาเจอ KruMay นะครับวันนี้เราจะขึ้นที่บทที่2นะครับเรื่องเกี่ยวกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ในบทนี้เราต้องเรียนเรื่องอะไรบ้าง ก็ มันก็จะเรียน 1 เครือข่ายคอมพิวเตอร์ 2 การใช้อินเทอร์เน็ต 3 นะครับการค้นหาข้อมูล 4 การ บริการบนอินเทอร์เน็ตแล้วก็ 5 ข้อปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ทีนี้มาดูบริการบนอินเทอร์เน็ตก่อนมีอะไรบ้างนะครับ บริการอินเทอร์เน็ต 1 ก็จะมีเกี่ยวกับการค้นหานะครับ ค้นหาข้อมูลบน Google นะครับนักเรียนคงจะใช้กันเป็นเนาะ2 YouTube นี่ YouTube น่าจะเป็นกันอยู่นะครับ3นะครับเกี่ยวกับอีเมลนะครับอีเมลเดี๋ยวเรามาสอนให้นะครับอีเมลก็จะเป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ประเภทหนึ่งนะครับที่เวลาหนูจะใช้งานหนูจะต้องไปสมัครขอชื่ออีเมลก่อนเพื่อจะลงไปใช้เกี่ยวกับพวก Facebook ใช่ไหมหรือว่าการจะเป็นยูทูบเบอร์ไงครับจะต้องมีอีเมลแล้วก็ไปสมัครเข้าใช้ใน YouTube นะครับประมาณนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมก็มี Facebook นะครับ มีโน social network นะครับ social network สังคมออนไลน์นะครับ ทีนี้มาดูในหน้า 40 นะครับ ในหน้า 40 ว่าด้วยเรื่องของนะครับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ก็จะแยกสมัยอยู่ 2 สมัย สมัยแรกจะเป็นสมัยโบราณบอกว่าการสื่อสารของมนุษย์สมัยโบราณนะครับจะใช้เครื่องมือที่มีอยู่ตามธรรมชาติเช่นการส่งสัญญาณระยะไกล จะใช้การเคาะหรือการตีนะครับจะใช้การเคาะหรือการตีส่วนระยะไกลนะครับจะส่งสัญญาณควันการสื่อสารในปัจจุบันนะครับการสื่อสารในปัจจุบันก็จะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาตามความเจริญก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้มี อุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับสำหรับการใช้งานนี่แบบนี้ เนาะ เดี๋ยวนี้มันดีครับในปัจจุบันมันมีเครื่องมือเครื่องใช้เยอะนะครับทีนี้มาดูหน้า 41 นะครับเขาบอกว่าการใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในยุคแรกๆนะครับคอมพิวเตอร์จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ งานแยกส่วนจากอุปกรณ์อื่นๆหากต้องการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น จะนำอุปกรณ์ที่ต้องการใช้งาน มาต่อกันตรงๆ เช่น นะครับเช่นมีคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อเครื่องปริ้นหรือมีการนำพวกแฟลชไดรฟ์นะครับมาเสียบกับคอมพิวเตอร์อันนี้จะเป็นการถ่ายโอนไฟล์นะครับดูจากเครื่องนะครับหรือว่าจะเอาข้อมูลที่มันอยู่ในคอมพิวเตอร์ออกทางเครื่องปริ้นนะครับแล้วก็มีข้อมูลจากในแฟลชไดรฟ์ เข้ามาจากภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องดิจิตอลหรือโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยก็เอาเข้ามาหรือว่าจะเป็นการคัดลอกไฟล์ระหว่างเครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับทีนี้ต่อมานะครับมีการนำคอมพิวเตอร์หลายเครื่องและอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับที่จำเป็นต่อการใช้งานในการเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันหลายๆเครื่องนะครับมาทำกันเป็นเครือข่ายของคอมพิวเตอร์ก็ทำให้มันสามารถ ย้ายข้อมูลนะครับแล้วก็สำรองข้อมูลได้สบายมากขึ้นนะครับสะดวกสบายมากขึ้นเมื่อมีเครือข่ายขนาดใหญ่ ก็จึงต้องใช้สายโทรศัพท์มาเป็นสื่อกลางปัจจุบันจะเป็นสายแลนเห็นไหมเส้นสีขาวนะครับที่หนูใช้อินเทอร์เน็ตนะครับที่ปัจจุบันเขาจะเรียกว่าอินเทอร์เน็ตที่สามารถเชื่อมต่อกันให้ทุกคนรู้จักกันนะครับโดยที่หนูไม่ต้องออกจากบ้านเลยนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับเมื่อคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายใหญ่ทำให้การติดต่อสื่อสารต่างๆทำได้สะดวกขึ้นมีบริการต่างๆบนอินเทอร์เน็ต มากมายเช่น ใช้ในการสนทนาใช้ส่งไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมลนะครับทีนี้ต่อมา หน้าถัดไปนะครับทีนี้เรามาดูว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับนักเรียนสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามต่อไปนี้นะครับจากภาพที่1นักเรียนดูซิมันเป็นสมัยโบราณใช่ไหมที่มีการจุดไฟแล้วก็จะมีควันอันนี้เขาจะบ่งบอกอะไรบ้างส่วนภาพที่2ก็จะมีเด็กถือโทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้นักเรียนลองสรุปสิตรงนี้นะครับ ลองสรุปดูก่อนนะครับ ลองดูก่อนนะครับ อ่ะทีนี้ภาพที่1นะครับภาพที่1เนาะ ภาพที่1เราก็เป็นอะไรครับ เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรครับ ใช้ควันไฟนะครับใช้ควันไฟอ่ะพูดไม่ค่อยชัดนะครับใช้ ควันไฟนะครับนะแล้วแต่หนูนะครับหนูก็มองแล้วหนูก็ตอบเองได้เลยครับภาพที่2ใช้อะไรครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเนาะ โทรศัพท์มือถือนะครับ อ่ะทั้งสองภาพต่างกันยังไงครับ ต่างกันยังไงต่างกันที่ วิธีการใช้อุปกรณ์เนาะวิธีการใช้ อุปกรณ์นะครับสองอันนี้จะต่างกันคือวิธีการใช้อุปกรณ์ในการสื่อสารแล้วกันในการ สื่อสาร นะครับทีนี้เขาบอกว่าปัจจุบันนะครับปัจจุบันมนุษย์ติดต่อสื่อสารกันโดยใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีชนิดใดบ้างอันนี้นักเรียนตอบเพิ่มเติมได้เลยนะครับคุณครูไม่ต้องเฉลยเนาะนักเรียนตอบเพิ่มเติมเลยนะครับตรงนี้นะในส่วนนี้นะครับนักเรียน จะมีอะไรนักเรียนก็ ตอบเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับมีอะไรบ้างโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับมีอะไรบ้างมากมายนะครับในนี้ให้นักเรียนช่วยกันตอบนะครับก็มาดูในส่วนนี้นะครับมีมากกว่า1อันนะครับปัจจุบันเนี่ยโหเยอะแยะเลย iPad Tablet โทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโอ้โหเพียบนะครับเขียนมาเลยนะครับทีนี้มาดูหน้าถัดไปนะครับเขาบอกว่านักเรียนเปรียบเทียบการสื่อสารในสมัยโบราณและปัจจุบันนะครับจากนั้นเขียนลงในแผนผังความคิดเพราะฉะนั้นต้องดูว่าในสมัยโบราณจะเป็นยังไงครับ การสื่อสารในสมัยโบราณก็จะใช้เครื่องมือที่ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ ครับเครื่องมือ ที่มีอยู่ ตามธรรมชาติเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อะไร เช่น การ อะไรดี การตี มันก็จะมีพวกอุปกรณ์ธรรมชาติหลายๆอย่างครับที่มันสามารถตีให้เกิดเสียงนะครับ ให้เกิดเสียงอันนี้นักเรียนเพิ่มเติมได้เลยนะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้ ได้ยินระยะ ที่ไกลนะครับ นี่ สมัยก่อนเขาก็ไม่มีอะไรนะครับเราก็อาจจะเป็นอะไรต่อ ควันไฟอะไรเงี้ยนักเรียนเขียนเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อมา ใน ปัจจุบันจะใช้อะไรครับในปัจจุบันก็จะมีอุปกรณ์เทคโนโลยีเนาะ อุปกรณ์ เทคโนโลยีนะครับ จะใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับก็ ช่วยอำนวย ก็จะเป็นยังไง ช่วยอำนวยแล้วกันเนาะอำนวย ความสะดวกนะครับ อำนวยความสะดวก เช่นหนูก็เขียนไปเลยเช่นอะไรบ้าง โทรศัพท์ มือถือ ติดต่อสื่อสารได้รวดเร็วนี่นะ ติดต่อนะครับ สื่อสารได้รวดเร็วนะครับ นี่นะครับติดต่อสื่อสารได้รวดเร็วนะครับอันนี้นะครับเราก็ทีนี้มาดูความเหมือนกันของ2ยุคนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคปัจจุบันกับยุคโบราณนะครับสิ่งที่เหมือนกันก็คือมัน สามารถนะครับ สามารถติดต่อ สื่อสารนี่ เติมไปหน่อยกันได้นะครับ ความเหมือนกันก็มีแค่นี้นะครับ อ่ะทีนี้ต่อมานะครับเปิดหน้าถัดไปนะครับ หน้าถัดไปมาดูนะครับ ทันเนาะไม่ทันหนู ย้อนหลังนะครับอ่ะทีนี้หน้าถัดไป ทีนี้มาดูให้นักเรียนเขียนอุปกรณ์ครับอุปกรณ์ชื่อนะครับแล้วก็หน้าที่ของอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพอย่างรูปอันเนี้ยนักเรียนจะใช้คำว่าอะไรครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแฟลชไดรฟ์นะครับจะเขียนภาษาอังกฤษก็ได้นะครับภาษาไทยก็ได้นะครับ อ่ะครูเขียนเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะ แฟลชไดรฟ์นะครับ เอาไว้ทำอะไรบ้างหน้าที่มันก็เอาไว้สำหรับบันทึกข้อมูลนะครับ บันทึก ข้อมูลอะไรอีก ในรูปแบบนะ ในรูปแบบ ภาพ เสียงแล้วก็วิดีโอใช่ไหม นี่นะครับ แล้วก็ข้อความครับมีข้อความได้ด้วย ข้อความต่อมา อันนี้เรียกว่าอะไรครับไอ้ 3.2 3.2 นี่จะเป็นเกี่ยวกับอะไรครับโทรศัพท์มือถือใช่ไหม โทรศัพท์มือถือนะครับ หน้าที่มันคืออะไรครับ หน้าที่ก็เหมือนเดิมครับก็มีการ ติด นะครับ ติดต่อสื่อสาร นะครับเราก็สามารถรับส่งข้อมูลได้นะนี่ สามารถรับ ส่ง ข้อมูล ได้ อันนี้อะไรอันนี้ปรินเตอร์นะครับหรือว่าเครื่องพิมพ์นะครับเขียนว่าเครื่องพิมพ์แล้วกันเนาะ เครื่องพิมพ์ นะครับในส่วนนี้ทำหน้าที่อะไรครับเครื่องพิมพ์ก็จะมีในส่วนของแสดงภาพ เราเรียกว่าแสดงผล ภาพ และข้อความ ลงบนกระดาษใช่ไหม อันนี้อะไรอันนี้อะไร 3.4 น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องอะไรครับแท็บเล็ตนะครับ แท็บเล็ต แท็บเล็ตหน้าที่ก็คล้ายๆกับโทรศัพท์มือถือเนาะ อาจจะเป็นให้มันดีหน่อยก็คือใช้ ในการเรียนออนไลน์แล้วกันนี่ ใช้ในการเรียนออนไลน์นะครับติดต่อสื่อสารนี่ ติดต่อสื่อสาร นะครับอ่ะทีนี้ ต่อมา ข้อที่4นักเรียนนำชื่ออุปกรณ์เทคโนโลยี จากข้อที่3ครับมาตอบคำถามในช่องว่างเขาก็บอกว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีใดบ้างที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์โดยไม่ต้องเชื่อมต่อโดยตรงนะครับโดยไม่ต้องเชื่อมต่อโดยตรงเพื่อจัดเก็บข้อมูลหรือคัดลอกไฟล์ ดูซิ ดูจาก 3.1 นะครับดูจาก 3.1 แล้วก็มาดูนะครับมีอุปกรณ์ใดบ้าง ดูจาก ข้อที่3ไม่ใช่ 3.1 ครับต้องดูจากข้อที่3หมดเลยมันจะมีอยู่4อุปกรณ์แล้วก็มาดู อะไรบ้างที่มันสามารถเชื่อมต่อโดยตรงเพื่อจัดเก็บข้อมูลแล้วก็คัดลอกไฟล์ เราก็จะมีเนาะที่มันก็จะมีโทรศัพท์เนาะ โทรศัพท์มือถือนะครับมีโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือแล้วก็อะไรแท็บเล็ตใช่ไหม โทรศัพท์มือถือแล้วก็แท็บเล็ตทีนี้มาดูอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับใดบ้างที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์โดยตรงเพื่อจัดเก็บข้อมูลและคัดลอกไฟล์ ข้อแรกไม่ต้องนะครับข้อแรกดูนะครับข้อแรก อ่านโจทย์นิดนึงก็คืออุปกรณ์เทคโนโลยีใดบ้างเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์โดยไม่ต้องเชื่อมต่อ โดยตรงนะครับไม่ต้องเชื่อมต่อโดยตรงก็คือโทรศัพท์กับแท็บเล็ตนะครับ ส่วนอันนี้อะไรที่มันต้องเชื่อมต่อโดยตรงบ้างนะครับเชื่อมต่อโดยตรงจะมีเพิ่มนิดนึงนะครับ จะมีเพิ่มนิดนึง ก็รู้จัก CD-ROM ไหมครับ เพิ่มเติมนิดนึงครับ CD-ROM ก็ตัวที่มันเล่นแผ่น CD อะครับตัวที่มันเป็นใส่แผ่น CD สำหรับคอมพิวเตอร์ครับเขาเรียกว่า CD-ROM นะครับ แล้วก็อะไรอีกที่มันเชื่อมต่อได้โดยตรงนะครับ ก็คือเครื่องพิมพ์นะครับ เครื่องพิมพ์ต่อมา เขาบอกว่าหากนำอุปกรณ์เทคโนโลยีมาเชื่อมต่อกันมากกว่าหนึ่งเครื่องเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า เครือข่ายนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ นี่นะ เรียกว่าเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับทีนี้ต่อมาหน้าถัดไปนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ นักเรียนสำรวจอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับที่ใช้ เชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจากนั้นก็บันทึกลงไปในตาราง อะไรบ้างที่มันสามารถเชื่อมต่อเครือข่าย อินเทอร์เน็ตได้บ้างนะครับก็อันแรกก็จะเป็นอะไรครับ โทรศัพท์มือถือใช่ไหมทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับโทรศัพท์มือถือ อันที่สองมีอะไรอีก ให้นักเรียนเขียนไปเลยนะครับโทรศัพท์มือถือมีประโยชน์อะไรครับ เขียนประโยชน์ไปด้วยนะครับ ใช้ ติดต่อ สื่อสาร มันจะได้ตรงกันเลยนะครับต่อมา คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ ประโยชน์คืออะไรครับ ก็คือการใช้ทำงาน แล้วก็ศึกษาบทเรียน ศึกษาบท เรียนแล้วก็สามารถ ติดต่อสื่อสารได้นะครับ ติดต่อสื่อสารนี่ ติดต่อสื่อสาร มีอะไรอีกแท็บเล็ตก็เหมือนกันนะครับก็ใช้อะไรใช้เรียนออนไลน์นะครับใช้เรียนออนไลน์นะครับ ใช้เรียนออนไลน์อะไรอีก ติดต่อสื่อสารได้เหมือนกันนะครับ ติดต่อสื่อสารนะครับต่อมา อันหนึ่งก็โน้ตบุ๊กนะอันนี้เราใช้กันบ่อยที่บ้านหลายๆคนน่าจะมีนะครับโน้ตบุ๊ก เอาอะไรเอาไว้ทำอะไรครับก็อันนี้ได้เยอะเลยนะครับใช้เรียนออนไลน์ก็ได้นะครับใช้เรียนออนไลน์ เรียน ออนไลน์ เรียนออนไลน์แล้วก็ติดต่อสื่อสารนะครับ ติดต่อสื่อสารนะครับใช้เรียนออนไลน์ติดต่อสื่อสารทีนี้ข้อสุดท้ายครับเขาบอกว่า นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับเขียนสรุปความรู้เรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ในส่วนนี้นะ นักเรียนลองเขียนสรุปความรู้มานะครับในส่วนนี้คุณครูไม่เฉลยให้ดูนะครับให้นักเรียนลองสรุปความรู้เกี่ยวกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ในที่เรียนมาในเบื้องต้นนะครับแล้วก็จากนั้นนักเรียนก็มาส่งช่องทางไลน์นะครับรอบนี้นะครับคุณครูจะให้หนูนะครับส่งไลน์เป็นห้องของแต่ละคนนะครับ ส่งนะครับนี่คุณครูสร้างกลุ่มไลน์เป็นห้องแล้วนะครับนักเรียนก็สแกน QR code เดี๋ยวครูจะไปประชาสัมพันธ์ในกลุ่มรวมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเวลามันตรวจงานนะครับมันหลายๆห้องมันไล่ยากด้วย1 2มันแล้วเรื่องของ จำนวนการส่งนะครับบางคนส่งมาครั้งเดียวมันก็จบบางคนส่งมาทีละชิ้น2ชิ้นนะครับมันก็จะดูลำบากนิดนึงเพราะว่า เวลาครูตรวจงานรอบที่แล้วครับใครที่ส่งมาเป็นไลน์หรืออัลบั้มนะครับก็จะตรวจให้เรียบร้อยหมดแล้วล่ะครับทีนี้เพื่อง่ายต่อการที่คุณครูตรวจด้วยนะครับแล้วก็ง่ายกับผู้ปกครองด้วยนะครับได้ไม่ต้องเป็นกลุ่มใหญ่นะครับก็ให้เป็นกลุ่มห้องแบบนี้นะครับสแกนมานะครับใครที่รู้จักเพื่อนนะครับแล้วเพื่อนหากลุ่มไม่ได้ก็แนะนำให้เชิญเพื่อนเข้ากลุ่มมาด้วยนะครับว่าอยู่ 4/1 สแกน QR code 42 QR code 43 44 15 16 17นะครับเดี๋ยวครูส่งลิงก์ไปให้ใครที่สแกนไม่ติดนะครับครูจะส่งลิงก์ลงไปในกลุ่มใหญ่ให้ว่า 4/1 QR code ตัวนี้ไลน์ตัวนี้นะครับเป็นลิงก์กลุ่มตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันสัปดาห์หน้าในเรื่องถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับไว้เจอกันใครมีปัญหาก็ทักส่งมาในไลน์ได้เลยนะครับวันนี้ สวัสดีนะครับสวัสดีครับ